เตรียมตัวให้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องก่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งคนถือบัตรเดิม กลุ่มตกหล่นจนจริง แต่ยังไม่ได้รับสิทธิ์กว่า 2 ล้านคน นายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปอย่างทั่วถึง ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ด้วยนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างวางหลักเกณฑ์ เตรียมเปิดทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ เสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพิจารณาก่อน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะ 1. ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน โดยเฉพาะกลุ่มตกหล่นจากมาตราของรัฐกว่า 2 ล้านราย 2. ผู้ได้รับสิทธิ์เดิม 13.65 ล้านคน ต้องมาลงทะเบียนใหม่ เนื่องจากมีการปรับเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้น เช่น พิจารณาจากรายได้ของผู้รับสิทธิ์ จากเดิมกำหนดรายละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ปรับเป็นรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัว สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ พ่อแม่พี่น้องต้องไปที่ธนาคารนะคะ ได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน หรือธนาคารกรุงไทย แสดงบัตรประชาชน กรอกแบบฟอร์ม แสดงข้อมูลส่วนตัว รายได้ ทรัพย์สิน และหนี้สิน สุดท้ายนะคะ เก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ได้แก่ สัญชาติไทย 18 ปีขึ้นไป ว่างงาน มีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลาก ธ.ก.ส. พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องมีการรวมกันไม่เกิน 100,000 บาท รายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบการพิจารณา ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี 2-3 คันจะไม่ได้รับสิทธิ์เลยนะคะ มีการถือบัตรเครดิตจะถูกนำมาพิจารณาเช่นกันค่ะ สำหรับเวลาการเปิดลงทะเบียน นั้นต้องรอกำหนดจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะคะ ไว้ทางช่องจะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทั่วกันค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมาแจ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ